โอเคทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะในวันนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อ Minecraft เป็นเกมที่สมจริงมากที่สุดทุกคนนะ นั้นเราก็เข้าไปดูกันดีกว่าว่ามันจะสมจริงไงทุกคนนั้นเราก็เข้าไปดูคลิปกันเลยทุกคนไป let's go โอเคทุกคนนะมาตอนนี้ก็อยู่ในไบโอมอะไรเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะไปตัดไม้กันเลยทุกคนนะโอเคเราก็มาตัดไม้กันเลยทุกคนนะ มาชึบโอเคอุ้ย โอเคต้นไม้อยู่ไหนโอเคเราได้ ต้นไม้แล้วทุกคนนะ โอเค แล้วก็เราก็จะคราฟเป็นโต๊ะคราฟนั่นเองทุกคนนะ นี่โต๊ะคราฟของเรา โอเค เราก็จะคราฟเป็น pickaxe นั่นเองทุกคนนะ โอเค นี่ โอเคทุกคนนะมา เราก็จะไปขุดหินกันเลยทุกคนนะโอเค ไปกันเลย let's go ไม่เจอถ้ำอีกแล้วอ่ะ ฮัลโหลมีถ้ำหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ฮัลโหล โอเค ผมหาไม่เจอทุกคนนะนั่นผมขุดตรงนี้แล้วกันนะทุกคนนะ โอเคขุดเลยขุดเลย เฮ้ยทุกคนผมกลัวพอผมแหลกอ่ะ โอเคพอแค่นี้ก่อนพอแค่นี้ก่อน โอเค เฮ้ย อย่า โอเคโอเค มานี่ก็พอทุกคนนะ โอเคเราก็มาขุดหินกันเลย อุ๊ย อุ๊ย โอเคโอเค ชึบ ขอสักประมาณ16ก้อนนะ แค่นี้ก็น่าจะพอแหละ16ก้อน โอเคขออีกนิดหน่อย โอเคแค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็พอแล้วไปไปไป โอเคโอเคแค่นี้ก็พอละโอเค นี่เราก็จะคราฟเป็นดาบนะ โอเค นี่ ทำเป็นขวาน แล้วก็ pickaxe นั่นเอง โอเค โอเคทุกคนนะเดี๋ยวเราจะไปหาอาหารกันเลยทุกคนนะ แถวนี้มีอาหารไหมโอ้นั่นมันไก่นี่นานั่นมันไก่นี่นา โอเคขอหน่อยนะ โอเคขอหน่อย เอ้ย ขอหน่อยขอหน่อย โอเค ขอบคุณ ขอบคุณ อุ้ย ตรงนี้มีแกะด้วย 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 เฮ้ย ตรงนี้มีหมู่บ้าน เราจะไปหาหมู่บ้านกันทุกคนนะ อ๋อ โอเค อุ้ย ตรงนี้มีถ้ำด้วย โอเค โอ้ ขอบคุณนะเจ้าแกะ ฉันขอโทษ ฉันต้องการอาหารจริงๆ โอเค อุ้ย ตรงนี้มีหมู่บ้านอ่ะ อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย นกเหรอ มีนกด้วย ทำไมครับ มีนกด้วย โอเค ทำไมครับ มีนกด้วยทุกคนนะ ตรงนี้มีฟาร์มข้าวด้วยอ่ะ อุ้ย มีฟาร์มข้าวด้วย ผมขอหมดเลยละกันนะ หวังว่าไม่โกรธกันนะชาวบ้าน โอเค ขอหมดเลย ขอหมดเลย จึ๊บ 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 โอเค ขอบคุณ อุ้ย ผมได้มา 20 ก้อนทุกคนนะ โอเค อุ้ย โอเค บ้านหลังนี้มีอะไรบ้างเนี่ย อุ้ย อุ้ย มีชุดเกราะ <laughs> โอเค ขอบคุณนะ โอเค โอเค ทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะมาลองทำลายภูเขาลูกนี้ดูครับทุกคนนะ ว่ามันเป็นยังไงทุกคนนะ โอเค มา อุ้ย โอ้โห อุ้ย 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 โอเค โอเค ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ โอเค ผมจะทำลายภูเขาทั้งลูกเลยทุกคนนะ นี่ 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 อุ้ย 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 แหลก อุ้ย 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 ทุกคน เฮ้ย ผมชอบอ่ะ มอดนี้ผมชอบมาก เฮ้ย โอเค อุ้ย มืดแล้วทุกคนนะ เฮ้ย ทำไมไม่ได้อ่ะ มี monster อยู่ใกล้ๆเหรอ เท่าไหนอ่ะ ไม่มีนะ อ๋อ โอเค เจอละ เจอละ โอเค มีอีกไหม โอเค คงจะไม่มีแล้วนะ อุ้ย skeleton เพียบเลยทุกคน โอเค คงจะไม่มีแล้วทุกคนนะ โอเค คงจะไม่มีละ โอเคทุกคน เดี๋ยวเข้าไปนอนก่อน โอเค โอเค มานอน โอเคทุกคน ตอนนี้นะ เราก็ได้นอนแล้วทุกคนนะ โอเค เช้าอันสดใส เฮ้ย skeleton skeleton เป็นไรอ่ะ เฮ้ยเป็นไร นี่โอ้โห โอ้ สุดยอดเลยทุกคนผมชอบมอดนี้มากเลยทุกคน โอเคทุกคนนะ และในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำลายบ้านทั้งหลังให้ทุกคนดูนะทุกคนนะโอเคทุกคนมา เราก็มาดูเลยทุกคนนะ1 2 3นี่อุ้ย โอ้ my god นี่ อุ้ย สวยมากทุกคนสวยมาก นี่ เฮ้ยสุดยอดสุดยอด อุ้ย โอเค นี่ขุดเลยขุดเลย นี่ ว้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลกแหลก นี่ อุ้ยสวยมาก โอเคนี่ทำลายบ้านทั้งหลัง นี่ นี่อุ้ย โอ้ ชึบโอเคทุกคน ตอนนี้เนี่ยบ้านนี้ก็ได้หายไปแล้วทุกคนนะโอเคหุ้ย โอ้มีขนมปังด้วย โอ้โห มีของเต็มเลยทุกคนนะ ก็โอเคทุกคนนะคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันทุกคนนะ ก็หากว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยทุกคนแล้วเจอคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายอุ้ยโอเคทำบ้านหลังนี้ก่อนแล้วกันนะนี่แน่อุ้ย สวยงาม นี่ เย่ เฮ้ยไปไหนไปไหน ตายตาย ตายให้หมดตายหมดตายหมดนี่แน่โอเคบ๊ายบายอ่ะทุกคนบ๊ายบาย